เนี่ยมันจะเป็นอันนี้มันจะเป็นกระดาษขนม นี่นี่นี่ ถ้ามันผิดอ่ะมันจะเป็นประมาณนี้
อ่า อันนี้คือหน้าตาของอันผิดเลยอะ
คือลูกค้ามี telekinesis ก็คือมึงวางปุ๊บคือลุกเลย
คือนั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วสัมผัสได้เลย
เออ ลูกค้าไม่ขี้เกียจจนกระทั่งไม่อยากกลับด้านเบอร์เกอร์อ่ะมึงเข้าใจปะ อันเนี้ยมันสามารถแก้กันได้
ไอ้คอ
ผมว่าผมลองเป็นแคชเชียร์ก่อนดีกว่าครับเอาสวัสดีครับ เป็นแฮมเบอร์เกอร์มิสเตอร์โฮปนะฮะแล้วก็อะไรวะเนี่ยกระหล่ำสามเหรอน้ำแข็งสองแก้วหยิบแก้วใส่น้ำแข็งหนึ่งสอง นี่เสร็จแล้วครับโต๊ะ17ฮะโต๊ะ17โต๊ะหกโต๊ะหก
ไอ้เหี้ยคนทำออเดอร์งงแล้วเนี่ยรีบเสิร์ฟหน่อย
ใจเย็นดิใจเย็นดิเด็กใหม่เพิ่งฝึกงาน
ร้านกูจะเจ๊งแล้วนะกูไล่ออกได้แล้วอะตอนแรกอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นผู้จัดการอย่าไล่ผมออกครับอันนี้ อ่าฮะ
ดับเบิลเบอร์เกอร์
โต๊ะสองโต๊ะสองอันนี้น้ำกับเบอร์เกอร์โอเค
<laughs> ไม่ใช่ มึงบอกเมนูผิด
ไอ้ไหนมันเอามา
มึงต้องดูด้วยกูบอกไม่มั่นใจให้ยกออกก่อน
โยนทิ้งไอ้เหี้ยนี่โต๊ะอะไร
เอาโต๊ะ 14 ก่อนเอา
อ่าอันนี้
double เบอร์เกอร์โต๊ะ14ก่อนกระหล่ำหนึ่ง
กะหล่ำหนึ่งเอาไปแล้วนี่ทำให้ตั้งนานแล้ว
ไม่เสร็จแล้วเสร็จแล้วโต๊ะ14เสร็จแล้ว
อ่ะโต๊ะ14 แล้วเหรออันนี้โต๊ะหาเลยเนี่ย
มึงเช็ค ไม่มึงพลาดอันเนี้ยเอาไปทิ้ง
เออ
อันนี้อะไรอ่ะ
ซอสสามกะหล่ำสาม
โต๊ะสามกระหล่ำสาม
ลูกค้าลุกไปแล้วไอ้เหี้ย
ต้องเร็วต้องเร็วต้องเร็ว
ใจเย็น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 เฮียใจเย็นเฮียน้ำแข็งไม่ใส่เอาเป็นโยมาโยมาโยมาน้ำ
อืม
อันนี้พร้อมกับเบอร์เกอร์
เอาอะไร
โต๊ะ15โต๊ะ15อันนี้เอาน้ำไปเฉยน้ำอะไรเนี่ย water อันนี้มีแค่โซดาอย่างเดียวเลยใจเย็นลูกค้าโอ้ยมาไวเท่สูแคชเชียร์เพิ่มแล้วสมัครแคชเชียร์เพิ่มดิ
เนี่ย
มึงอะเร็วๆ <laughs> ทำไมรู้สึกว่ามีไออาร์มันยากกว่าเดิมวะ
กูเร็วสุดแล้วเนี่ย หุบปากไปดิ เนี่ยผู้จัดการพูดมากว่ะกูต้องการพนักงานเพิ่มพี่เอ็ม
ไม่
<laughs>
กูจะไม่ยอมลงไปเป็นพนักงานกูจะนั่งเป็นบอร์ดบริหารดูพวกมึงนี่แหละ
ร้านนี้ผ่านไหมครับผู้บริหาร
ไม่ผ่านเว้ย
<laughs>
อุณหภูมิแก้วเพิ่มเรื่อยๆนะครับอย่าลืมนะครับ
เออว่ะชิบหายแล้วกูเททิ้งเลยได้ไหมอุณหภูมิห้ามเกินเท่าไหร่
ไม่มันจะตันที่25แล้วมันแบบว่ามันจะโดน
นะ
popularity ลดลงเฉย
เออไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยร้านกูไม่นิยมอยู่แล้วอย่ามาแดกนะครับ
ๆลูกค้าลุกไปแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าออเดอร์ cancel ไปอันหนึ่งละ
สงสัยเราต้องพิจารณาเงินโบนัสแล้วนะครับเนี่ย
เดี๋ยว อยู่ไหนเนี่ยมึงไปทิ้งไหนล่ะไอ้ชิบหาย
ข้างหลังไง
ใน ครัวมันมีโต๊ะไอ้ในครัวมีถังขยะอยู่
กูจะรู้ไหม
เก็บกวาดครัวได้เลยครับตอนนี้มีลูกค้าแล้ว
อ่ะแล้วเคลียร์ไงอ่ะไอเดะสอนหน่อยดิ
เต็มละเต็มละ
เต็มไป
ไม่มีอะไรละ ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> มันแค่เก็บถาดเฉยๆเก็บเงินเก็บถาด
อะไรแค่นั้นนะ
แล้วเนื้อพวกเนี้ยสั่งมาเกินเหรอ
ทิ้งทิ้ง ทิ้ง
ทิ้งอ่ะทิ้ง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 
โอ้โห เหมือนเนื้อขนมปังเราจะเหลือทิ้งนะครับ
เฮ้ยคุณไม่ได้ยิน
เฮ้ย ทำอะไร
คุณไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นแล้วผมก็ไม่ได้แอบกินอะไรด้วยตอนเนี้ย
นอกจากจะทำงานผิดพลาดแล้วยังทำให้เนื้อมูลค่าร้านเราเสียหายอีก
ปิดร้านปิดร้านปิดร้าน
แล้วอันเนี้ยเบอร์เกอร์ปันท็อปเนี่ยเอาไงฮะ
ต้องเก็บของกัน
ช่างแม่งเดี๋ยวกะกลางคืนที่มันมาปิดร้านมันแดกหมดอะ
นี่โยนหน้าที่ให้ไปกลางคืนเลยไปไปไปเฮ้ยไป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 กลับบ้านกลับบ้าน เอาเหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์กูยังไม่ขึ้นรถ
ไอ้เหี้ยมีไอศครีมแล้วนะยูหายแล้วมีไอศครีมแล้ว
พอดีว่าทางร้านเราเล็งเห็นว่ากลุ่มลูกค้าที่ชอบไอติมนะครับเขาจะเพิ่มมากขึ้นเราก็เลยต้องเพิ่ม option เข้าไปนะครับ
เฮ้ยเราดูสต็อกด้วยสต็อก
เดี๋ยวยังไม่ลง เช็ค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 พี่นายเช็คมึงเป็นผู้จัดการเช็คไป
ตอนนี้ขาดอะไร เชี่ยอะไรอะ
ไอเต็มทำไงฮะผู้จัดการ
มันต้องสั่งแก้วมาก่อนเนี่ยไอติมอยู่นี่
โอเคตามนั้น
โซดาโซดาครับต้องสั่งเพิ่มไหม
โซดาครับสั่งเพิ่มเพราะเหลือแค่17แก้วแล้ว
เฮ้ยผมว่าพอผู้จัดการถ้ามันหมดเนี่ยอยากลูกค้าอยากกินน้ำก็ให้ลูกค้าเอามือรองเอาผมเชื่อว่าลูกค้าเอามือรองน้ำกินเองได้
ถ้ามี telekinesis นะเว้ยมันรู้ว่าแก้วมึงหมดปุ๊บมันลุกทันทีเลย เฮ้ยไปเลี้ยงของแล้ว
ไม่ต้องมันต้องบีบเรียกด้วยอ่ะ
พวกทางหาพ่อมึง
เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
ไอศครีม
คุณชื่ออะไรครับพนักงานใหม่ชื่ออาร์มใช่ไหมครับผมประเมินเงินเดือนคุณอยู่นะครับคุณโบนัสคุณก็ คุณผู้จัดการในครับช่วยตอบผมหน่อยครับว่าลูกทีมคุณทำงานเป็นยังไงบ้างครับ
เชื่องช้า
ไอ้รุ่นพี่ทำงานดีจังเลย ตบมือให้
เพื่อนๆทำงานดีจังเลย คุณอาร์มครับคุณรู้ใช่ไหมครับว่าคุณยังไม่ผ่านโปรนะครับยังอยู่ในช่วงโปรนะครับ
อ๋อ เฮ้ยผมมาฝึกงาน
เนี่ยเขาเรียกอะไรนะเด็กเด็กฝึกงาน no bonus ไอ้เหี้ย
คงเอาแค่นี้หรอวะโอ้ยแบบ
เฮ้ยผู้จัดการสนุกไหม
ผู้จัดการหัวหมุนจะสนุกเหี้ยอะไรนะ
มันตีอีที่แม่ง ให้เลี้ยงไว้ได้เดี๋ยวร้านเจ๊งไอ้เหี้ย
เดี๋ยวบอร์ดบริหารปรับเงินเดือน
อ๋อเหรอ
เอาแล้ว
มาแล้ววะยังดีที่กูไม่ต้องคิดเงินจริงๆอีละชัยมาเซเดี๋ยวชัยมาเซ อุ้ยมาแล้ว
Hello.
ไอ้เหี้ยแดกละวานิลาไอศครีม โต๊ะ15โต๊ะ14เฮ้ยเทนโจเร็วๆหน่อยเทนโจ
เฮ้ยเอาไปให้ไปแล้วเมื่อกี้
ไม่มีโต๊ะอื่นมาแล้ว
โต๊ะอื่นไงเทนโจโอ้โหไม่ดูจอเลยอะ
อ๋อ มีโต๊ะเดียว
เออมีอยู่โต๊ะเดียวก็แหกตาดูบ้างไม่ต้องถามตลอด7
กล้องวงจรปิดร้านนี้เสียงดีจริง
กินอะไรเนี่ยวานิลาอย่างเดียวอะวันนี้สตรอเบอรี่ไอศครีม โอ้กูแทบจะแยกซีไม่ออก ซีแม่งเหมือนกันเหลือเกิน
Hello.
โอ้โหไอครีมเลยแต่ว่ากูโชคดีมากเลยที่กูทำถูกตั้งแต่อันแรก กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันแยกกันระหว่างวานิลากับสตรอเบอรี่แถมสีแม่งเหมือนกันด้วย
มึงตาบอดสีเด็กเด็กฝึกงานที่ตาบอดสีอย่างนั้นเหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจำได้ว่ากูถามโรคที่เป็นอยู่นะไอ้เหี้ยตอนกอดกอกมาสมัครเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาก็แค่ตาบอดสีไง
เชี่ยเออแสดงว่ามันไม่ได้บอกมันเป็นโรคผู้จัดการแม่งรับยังไงวะ
เอาไว้เขารับผลเขาใจดีจะตายผู้จัดการ
บอกบริหารรับไม่ได้กับสิ่งนี้
เฮ้ยมีเด็กเสิร์ฟแล้วมันดีจริง
งานเร็วขึ้นบอกแล้ว
โต๊ะหกครับ
ผมละ
ยับโอ้ยเอาเว้ยตึงๆอะครับน้อง
เมื่อกี้-7 popularity ไอ้เหี้ย
ๆเอ๊ะร้านปิดแล้วเปล่าปิดแล้วปิดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ลูกค้าเหลือที่ไม่กี่คน
ๆไม่ได้เลยเนี่ยไอ้หน้าเก็บดีๆเก็บดีๆเก็บร้านเก็บร้านเออเก็บให้มันดีๆหน่อย
เอ้ยมาเก็บร้านไอ้ห่า โอ้ยวันนี้ profit เยอะเว้ย
มันไม่ได้สั่งน้ำกันเยอะมันสั่งอะไรไอติม
อะไรเนี่ยคืออะไร
นะอะไร
คืออันนี้คือเสกซ่าที่มึงทำผิดเหรอ
มันเหลือ
แกะกินนะวะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่
นะอะไร
ได้ไม่ได้ดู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 มาตจันมาจัน
เฮียอะไรเนี่ย
มันทะลุมา
เฮ้ยกินเบอร์เกอร์กินเบอร์เกอร์
แล้ว กินที่พ่อเลย
ทำไมกะเช้ามาทำเหลือเยอะจังวะ
ช่างแม่ง
ปล่อยให้กะปล่อยให้กะดึกจัดการเฮ้ยกูออกจากเคาน์เตอร์ไม่ได้ช่วยด้วย
ไอ้ควายมันปีนออกไปได้โง่
เอากูขึ้นรถด้วย
มะเขือเทศมาแล้ว
พนักงานทุกคนครับพอดีว่าลูกค้า request มาว่าการกินเบอร์เกอร์ที่ถูกต้องนะครับต้องมีมะเขือเทศกับแตงกวาดองด้วยนะครับ
ของเก็บของ
ทำตามความเรียกร้องของลูกค้านะครับช่วยทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพด้วย
เนื้อเหลืออันหนึ่ง
โทษยืนหลับอยู่หน้ารถไม่มีอะไรครับผมมาแล้วครับโอ้ยทุกคนเรียงของเสร็จแล้วนี่ผมหลับแป๊บเดียวเอง
อืม
มึงนี่มันเอาเปรียบเพื่อนจริง
คิดมากก็เรียกว่าใช้คนให้มีประสิทธิภาพพี่ถ้าเราอ่ะเก็บแรงคนหนึ่งเอาไว้แรงของคนคนหนึ่งจะมีไปใช้งานต่อในอีกที่หนึ่ง
ๆปัญญาอ่อนมันทำงานที่เดียวไอ้เหี้ย
อ๋อ
แตงกวาดองครับแตงกวาดอง เออ <laughs> กูหยิบออกมาชิบหาย
ไอ้ยแตงกวาดองสั่งมาสองอันนี่
สองพ่อของสั่งมาสี่
สั่งมาสี่เนี่ย
มึงสั่งมาสี่เลยเหรอผู้จัดการ
ไอ้มันได้ใช้อยู่แล้ว
เออมันได้ใช้มันจะได้ไม่ต้องสั่งเพิ่มทีหลังถ้าเกิดไม่วันที่ของมันปลดครั้งแรก
เอ้ย <laughs>
บอกกูทีว่ามันจะมี drive thru ด้วย
อนาคตตอนนี้ยังไม่มี
อนาคต ตอนนี้ยัง
ตอนนี้เป็นแค่รถแมพอยู่
กูเหลือจะเชื่อ
<laughs>
ผมนั่งดูเนี่ยผมยังแบบรู้สึกสบายแทนเลย
ทำอะไรมันไม่ทำอะไร <laughs>
จริงวะไออาร์มไม่ทำอะนะ
เฮ้ยไปเอาขนมปังมาใส่ในตู้เร็ว
How are you? I am under the water. Please help me.
เกะกะว่ะหลบดิ
เฮ้ยทางอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะ
แล้วกูจะไปทางนี้อ่ะ
จะด่าควายก็เดี๋ยวน้อยใจ
มันออกช่องได้เหรอวะคำนี้
กูไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยบอร์ดบริหารจะไม่เกี่ยวกับสิ่งนี้
เฟรนช์ฟรายนี่ไม่เคยปิ้งมันไม่ถึงไม่เคยถึงพอไปเล่นห้องอื่นมันไม่เคยถึงเฟรนช์ฟราย
อ๋อมันไปเป็นเด็กห้องอื่นมาก่อนเหรอเนี่ยโอ้แย่ว่ะกูเสียใจ
ไม่ไงกว่าเขาจะไต่เต้าเป็นผู้จัดการได้เขาก็ต้องเก็บประสบการณ์จากที่อื่นมาก่อนเขาสุ่ม skin ตัวละครอ่ะ
สุ่มเหรอ
ไม่รู้
ว่าหน้าตาเหมือนกันกับทุกคนเลยมั้ย
ไม่นะเนี่ยหน้ากูเหมือนไกไหนตรงไหน
เหมือน
อ่ะชิบหายกูเป็นตัวผู้ชายอ่ะเป็นตัวผู้หญิง
เออ เอ้ยกูมีนมเหรอ
สมกับเป็นเด็กเสิร์ฟจริง
เห็นไหมพี่นายกูไม่ใช่หน้าที่กูไม่ใช่คุณแคชเชียร์แล้วโอ้
อ่ะเรียบร้อยเปิดร้านเปิดร้าน
และนี่คือพัดบับวา ลูกชายคนที่ห้าของหัวหน้าเผ่าอินุงกิผู้เสียพ่อไปจากสงครามกับนายทุน Fastfood
เขาพูดเฮียอะไรวะนะ
ไม่ต้องเสือกไอ้ลูกจ้าง
เฮ้ย
เดี๋ยวดิเทนโจ
แป๊บนึงกูจัดของอยู่
โต๊ะหนึ่งหิวอยู่
จัดของอยู่
โต๊ะหนึ่งหิว
หิวมากไม่ไปร้านอื่นวะไอ้เหี้ยมาทำเหี้ยอะไรเฮ้ยได้แล้วมึงก็รีบไปเสิร์ฟดิ
บอกคนเสิร์ฟดิ บอกแล้วพี่อะไร
การทำงานอย่างสามัคคีนั้นเป็นเรื่องสำคัญแต่ไม่ใช่กับร้านนี้
เฮ้ยเร็ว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 13
แต่เย็นดีเครื่องมันกดปั๊บปังกดแล้วมันรอมันเข้าใจไหม
โต๊ะ โต๊ะอย่างโต๊ะอย่างก็
13เอ้ย15 15 15 15 15
13 วิ่ง กูวิ่งไปไม่เห็นมีใคร
ไอ้ไหนมันบอก13กูเลยดูใหม่เมื่อกี้คนส้นตีน
มึงอยู่หน้าเคาน์เตอร์มึงไม่ดูวะ
เอาก็มึงพูดก็ได้จนระยะเวลาไงโอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยกูดูใหม่เลย17คุยกับมึงแล้วสมาธิสั้นว่ะปากเลยนี่
แค่ข้ออ้างของคนขี้เกียจผมทำให้คุณ recheck แสดงว่างานของคุณไม่มีการ recheck เลยทุกๆวันผมไม่รู้นะคุณทำอะไรอยู่บริษัทจ้างคุณมาทำงานคุณต้องทำเพื่อบริษัท
โต๊ะสี่หุบปากก่อนหุบปากก่อนโต๊ะสี่
<laughs>
<laughs>
คุณต้องรีบทำแล้วนะครับ
เอ๊ะ
เอาอะไรเนี่ยเร็ว
เสร็จแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่อันนี้ของกูกูไปทำกับคนอื่นแต่เนี้ย
อ่ะโต๊ะ16
เฮ้ยโต๊ะแปดเร็วโต๊ะแปดหิวอยู่
กดตีนเหรอ
<laughs>
อ่ะโต๊ะ8เออผู้จัดการปิดเกลียวเด็กใหม่เนี่ย
มึงอะปีนเกลียวไอ้เหี้ย มึงเข้าใจสถานะตัวเองผิดไหมเนี่ยเอ้ยผู้จัดการไม่ต้องให้โบนัสไอ้เด็กเหี้ยนี่
ตัดโอที
เออตัดโอทีแม่ง
เอ้ยอย่างน้อยก็ยังได้ทำงาน
ไอ้คนหักเออ
บอร์ดบริหาร บอร์ดบริหารเห็นตรงกันแล้วครับว่าต้องตัดโอ
โต๊ะสองโต๊ะสอง
สองเหรอ
ที
เลยสอง
พูดมากกว่าบริหารกูไม่ได้ยินโต๊ะ
และก็ ปรับลดเงินเดือนมันด้วยพวกเหี้ย
เอาจากกูก็เป็นผู้เหี้ยนี่ผู้จัดการจะกระโดดในร้านนี่สกปรก
กระโดดของเนี่ยเอ้ย
มึงมั่นใจไหมว่าโต๊ะสองมันได้เมนูถูกอะทำไมไม่ยอมแดกวะ
ไม่แดกก็เรื่องของแม่งก็ไม่ต้องแดก
ไม่แดกก็เอาไปทิ้งเลย
เออ
เบอร์เกอร์มายัง
โต๊ะเก้าต้องเสิร์ฟแล้วนะครับ
เอาให้ไปแล้วนี่ไปแล้วอะ
ไหนวะ
เฮ้ยปิดร้านปิดร้านแล้ว
และแล้วร้าน Fastfood ของเราก็ยังปลอดภัยต้องขอบคุณสามสหายและผู้จัดการของเขา
หมดยังในนั้นมีอะไรไหมในนั้นเคลียร์หมดยัง
ไม่รู้หน้าที่เก็บร้านไม่ใช่หน้าที่กู
หน้าที่มึงมีเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
คุยกับพวกมึงไง
ไล่ออก